มาเรื่องนี้ครับชาวบ้านแตกตื่นแตกตื่นในความหมายคือยังไงแตกตื่น
จากที่แบบสลึมสลืออยู่
เมื่อคืนผมนอนฝันดีจานฝันว่าได้แต่งงานกับคนสวยอยู่
อยู่ก็คล้าวตาคมวายพ่มมวยเธออยู่สวยว่านางเอกที่เสกมา
พี่จับจองและน้องและเคินคุยเชิญคนสวยรีบพลัดในพลัดพาพอพลัดเสร็จหนังจองมองแลตาอนิจจาเสียดาย
แตกตื่น
เสียดายเสียดายตกใจไม่มีแตกตื่นนะก็ตกใจตื่น
มีโยงให้เข้ากับวันนี้ไง
ได้ขอบคุณมากอาจจะคนละคีย์กันท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ชาวบ้านแตกตื่นช่วงเวลาตี 3ของเมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมาตำรวจสภ.บางบัวทองได้รับแจ้งและก็ประสานกำลังตำรวจสายตรวจเข้าตรวจสอบบริเวณริมคลองใต้สะพานข้ามคลองลำโพตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ตอนแรกตำรวจไปดูก็เห็นภาพเหมือนกันกับที่ผู้มาแจ้งคือมีร่างคนตายเป็นชายสูงอายุสวมเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตแขนยาวเสื้อเอ้ยเสื้อเอ้ยเสื้อลายสก๊อตพี่เสื้อพี่ได้กอดเสื้อลายสก๊อตยับยี่ยับเยินไม่ต้องจบกันแล้วข่าววันนี้ตอนแรกตำรวจก็เห็นภาพคนใส่เสื้อลายสก๊อตลักษณะหัวเถิกนิดๆถึงไม่ต้องร้องแล้วเพลง
ค่ะ จะจบไหมเนี่ยข่าวนี้เนี่ย
ที่ใบหน้ามีบาดแผลนะครับเลือดแห้งติดอยู่โดยร่างดังกล่าวนอนแน่นิ่งพาดอยู่กับก้อนหินปูนริมคลองส่วนลำตัวจมอยู่ใต้น้ำนึกภาพถ้าเห็นจะจะคาตาเราจะดูยังไงก็เป็นศพแน่ๆ
ค่ะ
ตำรวจประสานแพทย์เวรจากสถาบันนิติเวชและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูและเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมจะเก็บศพ
โอ้ค่ะแต่มันมีจุดพลิกผันตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
อ้าว
เพราะว่า สิ่งที่เราคิดว่าเป็นศพคนที่เราคิดว่าเอ๊ะตายหรือยังเนี่ยนิ่งๆเนี่ยปรากฏว่าลองใช้ไม้เขี่ยค่ะ
ปั๊บ
เขี่ยเขี่ยเอาตกลงชูคอขึ้นมา เอาพี่ก็ยังไม่ตาย
เอาเราไปแช่อยู่ต่อ
แล้วไปอยู่ทำไมนะที่แน่ๆนะโอ้โหจะไม่ให้ใครต่อใครคิดว่าผีหลอกได้ยังไงนะคะนึกว่าศพนะตกลงไปไปมามาค่ะก็มีการนี่ค่ะพาตัวคุณลุงก็แล้วกันเพราะว่าอายุ70แล้วค่ะเชิญคุณลุงขึ้นมานะคะคุณลุงบอกว่าคืออย่างนี้ระหว่างเดินทางกลับบ้านที่อำเภอบางบัวทองเมื่อไปถึงใต้สะพานข้ามคลองเป็นลมแล้วก็พลัดตกลงไปในน้ำ
อ๋อ
จากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยโอ้ยคุณตา ดีว่าหน้าไม่ขมำอะไร
ดีว่าจมูกยังแบบ
ยังโผล่พ้นน้ำอ่ะนะโอ้ยแล้วนี่แกหนาวแล้วทีเนี่ยเพราะว่าแช่น้ำอยู่นานนะคะจากนั้นแกบอกพอเป็นลมแล้วตกลงไปเนี่ยจำอะไรไม่ได้อีกเลยค่ะอ๋อก็นี่ค่ะเนี่ยจะเหมือนจมูกจะแตกด้วยนะคะเนาะเพราะหน้าทิ่มลงไปอ่ะนะคะ
พ้นน้ำ พ้นสารจัง โชคดี
คืนนั้นก็เลยมีการนำคุณลุงส่งโรงคุณตาส่งโรงพยาบาลบางบัวทองตรวจร่างกายกันหน่อยแล้วก็ประสานให้ญาติได้รับทราบนะนี่ต้องเอาผ้ามาห่อมาหุ้มมาไว้นะคุณตาคงจะหนาวหน้าดูแล้วก็ให้ญาติมารับไปดูแลกันต่อไปค่ะ